อยู่ในแมปสงครามใต้ดิน กันอีกแล้วนะครับ ตอนแรกเราต้องมาเล่น แบบอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ผมตัดไปเลยแล้วกันครับ แล้วไอเบคอนนี่ก็เอาแต่ยิง โอเค ตายแน่ ไปจนถึงตรงนู้นแล้วก็เราก็จะยิงตัว เย้อ่ะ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 
ระวังไฟติด
โอ้โห
ก็ดีอย่างนั้นนะคุณวางอยู่แล้วมันก็อยู่อย่างนั้น ใครไปแตะต้อง เอาติดก่อนนี้โอเคเพื่อพ่อ ติดเสร็จแล้วก็ต่อไป เข้าใจไหมลูก เนี่ยเวลาพ่อบอกไม่ต้องไปทำอย่างนี้ไม่ไม่
ไปไปไปทุกคนไปพวกเรานี่ นี่เอาตัวรอด
พ่อบอกพ่อก็ไม่บอกต้องเชื่อฟังมันก็เป็นแบบนี้
ไปเลยเพื่อนเราหนีเอาตัวรอดก่อน ไปทางที่ใกล้ที่สุด ก็น่าจะทางนี้แหละใกล้สุดแล้วไปทุกคน ไปขึ้นไป ได้เลย
หันมา
เย้ ได้ตั้งห้าสิบแต้มเนี่ย เออ
คุณพบ
ไปไปไปมาดีมาดี ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่หวาดกลัว เปลี่ยนทีมก็ฟรีแต่เราไม่อยากเปลี่ยน เอาไม่ฟรีแล้วล่ะ เห็นคะแนนมันขึ้นก็เลยไม่ฟรีโอ้ ลิงไม่เข้าแต่ลิงเต็มๆเลย อืม มาดี มาดี อืม มาดี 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 อืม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  อืมเวลหนึ่งร้อย ว้า What is this? ยิ้มนะยิ้มไม่กะ คุย โอเคครับ ไม่ ไม่ผมถึงตัดต่อผมกินข้าวอยู่ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวข้ามไปแล้วกันมันช้า นี่ครับคุณผู้ชม ตอนตัดมาตอนนี้ผมเล่นมานานมากกว่าจะได้ แบบโคตรของโคตรของโคตรนานอะ กว่าจะได้ตรงเนี้ยไอ้คำว่านิวเคลียร์เป็นเจ็ดสิบอะ กว่าจะได้อะประเด็นอะโอ้โห เล่นมาตั้งนานคุณผู้ชมไม่น่าได้เห็น คือผมจะไปตอนได้นิวเคลียร์เลยแล้วกัน ครับคุณผู้ชมมันเป็นจริงเหรอครับ มันเป็นจริงแล้วค่ะ ในที่สุดก็เป็นจริง ดูดูเดือดกันเลยข้างบนน่ะ ไม่รู้ใครฆ่าใครตายหมดแล้ว ใครโดนฆ่าใครตายไม่สนแล้ว ไปแล้วจ้า ฟังผมไม่ต้องสนมัน ในที่สุดก็ได้สักนิวเคลียร์สักที อยากได้มาตั้งนานและอินนิวเคลียร์เนี่ย เปิดตัวนิวเคลียร์ โอ้ย โอ้โห กว่าจะเสร็จ ก็เพราะเราคนเดียวเลยอะ ที่ไปช่วยเขา โอ้โหไอการเปิดตัวนิวเคลียร์นี่มันก็ช่าง What is this? นั่น เดี๋ยวผมข้ามไปอีกรอบแล้วกันนิวเคลียร์เกือบจะได้แล้ว คุณผู้ชม คราวนี้ไม่ได้นิวเคลียร์ไม่เป็นไรผมขอให้ได้นิวเคลียร์ครั้งแรกก็พอแล้ว ผมพอใจแค่วันนี้ได้นิวเคลียร์สักหนึ่งอันก็ยังดีอะ เออ เขาบอกเลยว่าตอนที่ผมใช้นิวเคลียร์ใช่ไหม โคตรจะแบบของโคตรอะ โคตรจะแบบของโคตรโหด เดี๋ยวผมรออยู่ข้างบนเลยแล้วกัน เย้ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบุย
ถ้าคุณเลี้ยงปลาด้วยอาหารแมวก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อคุณไปสั่งข้าวกินที่โรงอาหารป้าครับผมเอากะเพราหมูกรอบหนึ่งจานครับเฮ้ยได้เลยรับทราบห้านาทีต่อมาโอ้กูได้กะเพราหมูกรอบเป็นไปได้ยังไงทุกวันมันจะหมดกูกินไม่ทันไม่มันเป็นไปได้ยังไงนี่มีโอกาสแค่หนึ่งในล้านเท่านั้นครับที่หมูกรอบจะเหลือทันคุณมากินห้องครัวที่แสนสงบสุขผมตอนตีสามเอ๊ะได้เวลาไปซอกก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เที่ยงวันตอนนั้นเอามากินแล้วสินะแม่ไม่รู้ตัวแน่นอนมันจะมาหิวอะไรช่วงดึกๆแบบนี้วะเนี่ยแม่ค้าบอกว่าหวานผมเลยซื้อเลยครับ <laughs> มะม่วงเปรี้ยวมึงโกหกกูว่าหวานหลอกลวงผู้บริโภค ใช่ครับผมเคยโดนครั้งหนึ่งนี่นะลูกมะม่วงมันนะลูกพอกัดเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหน้ำตาแทบเล็ดเปรี้ยวชิบหาย เนี่ยเชื่อป่ะว่าหนูไม่ได้ใส่อะไรเลยนะบ่เชื่อครับดูบัตรอ้ายใส่บวง เมื่อแม่สั่งให้ทำกล้วยเชื่อมกูเชื่อมเลยเชื่อมอย่างกับเชื่อมเหล็กบอกได้เลยว่าอร่อยแน่นอนครับแม่เอากล้วยไปเชื่อมใส่น้ำตาลไม่ใช่เอาเชื่อมเหล็กแบบนี้มึงเก็บข้าวของออกจากบ้านกูไปเลยนะไม่ว่าผมจะไปที่ไหนผมก็เห็นแต่โอ้ยก่อนไม่ไหวแล้วก่อนเสียงพี่บูมลอยขึ้นมาทันทีครับ โอ้ยก่อน โอ้ยอยากนอนกอดเธอในห้องนอนสุดแสนโรแมนติกของฉันแล้วก็นอนดูหนังด้วยกันฟินๆมาเด้อพี่น้องมากินซอยจุกับผมเด้อ แซ่บๆนะพี่น้องเด้อหมดกันความโรแมนติกกูเธอชอบดูซอยจูผมที่เจอของที่อยากได้มานานใน Lazada เฮ้ยเสร็จกูแต่สินค้าหมดเอ้าเอามาโพสต์ลอกกูแต่สินค้าหมดเนี่ยนะนี่มันแกล้งกูชัดๆมีครั้งหนึ่งที่ผมอยากได้กางเกงในลายคิตตี้มากแต่ว่าสินค้ามันหมดก่อนผมเลยอดใส่กางเกงในลายคิตตี้เลยเมื่อคุณนั่งอยู่ในโรงหนังแล้วมีคนขอเดินผ่านอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยผมยกขาขึ้นเลยแล้วครับเชิญเดินไปเลยครับทางเดินในโรงหนังก็แสนจะแคบแคบต้องชูขาขึ้นได้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เขาเดินผ่านไปครับก็ผมเป็นคนมีมารยาทคุณมีสองทางเลือกตรงไปคือทำคลิปเลี้ยวและกอดเงินแสนเลี้ยวขวาเพื่อกลับไปทำงานต่อชาวเน็ตครึ่งประเทศเลี้ยวขวาสิครับรออะไรไอ้คลิปเลี้ยวมันโกหกมันขี้หกเราทั้งนั้นบอกจะได้เงินเป็นแสนพอระบบ error กูเหลือแค่สี่ร้อยไปทำแมมและไปทำ TikTok ดีกว่าเออที่จริงผมก็มีช่อง TikTok นะครับอย่าลืมไปกดติดตามมันด้วยนะครับผมที่กลับบ้านต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวญาติของผมมาเด้อบักลากินซอยจุ๊น้ำอายบัวผมไม่รู้ทำไมนะครับต่างจังหวัดเขาจะรวมตัวกันกินซอยจุประจำเลยอาหารที่ดีต่อสุขภาพมีผักมีแป้งมีแตงกวามีเนื้อมีมะเขือเทศมีชีสอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนั่นก็คือเบอร์เกอร์เดี๋ยวมันก็เอาทุกอย่างมารวมกันนี่หว่าทำไมมันไม่ดีต่อสุขภาพวะเนี่ยเมื่อคุณกลัวผีกลัวผีแล้วไม่ดูหนังผีไม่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 เราไม่ใช่แบบนั้นอ่ะยิ่งกลัวผียิ่งอยากดูหนังผีใช่ใช่ใช่กูอยากดูหนังผีมากๆยิ่งกลัวยิ่งอยากดูครับผมที่บอกเจ้าหนูว่าเฮ้ยไอ้หนูเวลานี่ไม่ควรมาเดินเล่นในที่มืดๆแถวนี้นะเออใช่ฮะผมควรไม่มาเดินเล่นในที่มืดๆถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ ว่าไงนะ ชิบหายแล้วกูเจอผีผีเด็กน้อยหลอกกูในวันที่แย่ๆ